ค่าครองชีพพุ่งสูงจนแทบหายใจไม่ออก ไม่ต้องกังวล รัฐบาลเตรียมจัดหนักจัดเต็มมหกรรมสินค้าราคาประหยัด ธงฟ้า บุกถึงชายแดน แต่มันจะช่วยได้จริงหรือ มาเจาะลึกรายละเอียดกันครับ เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2568 นางศุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เป็นประธานในพิธีเปิดงาน มหกรรมธงฟ้าเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนจังหวัดศรีสะเกษ ณ ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษโดยร่วมมือกับพลโทอดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมงานนี้จัดขึ้นเพื่อจุดประสงค์หลัก 2 ประการได้แก่ 1 ช่วยเหลือประชาชนลดภาระค่าครองชีพที่นับวันยิ่งสูงขึ้นและ 2 ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชามีช่องทางในการจำหน่ายสินค้าได้มากขึ้นซึ่งถือเป็นโอกาสทองสำหรับผู้ประกอบ การรายย่อยเลยทีเดียว ไฮไลท์ของงานคือการเปิดตัวคาราวานโมบายธงฟ้าซึ่งเปรียบเสมือนร้านค้าเคลื่อนที่ที่จะนำสินค้าราคาประหยัดไปจำหน่ายให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอชายแดนที่ห่างไกลเรียกได้ว่าเข้าถึงประชาชนอย่างแท้จริง นางศุภจีกล่าวว่าโครงการธงฟ้าเป็นความร่วมมือครั้งสำคัญของกระทรวงพาณิชย์เพื่อช่วยเยียวยาค่าครองชีพของประชาชน โดยนำสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นมาจำหน่ายในราคาที่จับต้องได้เพื่อแบ่งเบาภาระของพี่น้องชาวศรีสะเกษและยังเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการในจังหวัดได้นำสินค้ามาจำหน่ายขยายช่องทางตลาดให้กว้างขวางยิ่งขึ้นนี่คือ win-win situation อย่างแท้จริง แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ หลายคนอาจมองว่าโครงการธงฟ้าเป็นแค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วในระยะยาวละมันจะช่วยให้เศรษฐกิจชายแดนเติบโตอย่างยั่งยืนได้อย่างไร นี่คือคำถามที่น่าขบคิด นอกจากนี้กระทรวงพาณิชย์ยังได้จับมือกับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดเพื่อช่วยนำสินค้าของผู้ประกอบการในจังหวัดศรีสะเกษไปจำหน่ายทั่วประเทศ โดยกระทรวงพาณิชย์และไปรษณีย์ไทยจะร่วมสนับสนุนค่าขนส่งสินค้าให้ผู้ประกอบการรายละ 1,000 บาทเพื่อช่วยลดต้นทุนและเพิ่มโอกาสทางการตลาดนี่คือการสนับสนุนที่จับต้องได้จริง นางศุภจีกล่าวเสริมว่าวันนี้ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีไม่เฉพาะกับชาวศรีสะเกษเท่านั้นแต่ยังเป็นการเชื่อมโยงเศรษฐกิจของจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาในภาพรวมเพราะเศรษฐกิจจะเดินได้ความมั่นคงต้องมีซึ่งดิฉันยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับความร่วมมือจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในการดูแลด้านความมั่นคงและความปลอดภัยให้ประชาชนในพื้นที่ชายแดนควบคู่กันไปแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม กระทรวงพาณิชย์ยังมีแนวนโยบาย Quick Big Win เพื่อขับเคลื่อนภารกิจทั้งในระยะสั้นและระยะยาวมุ่งให้เกิดผลทางเศรษฐกิจอย่างเป็นรูปธรรมรวมถึงให้ความสำคัญกับการดูแลค่าครองชีพและการพัฒนาเศรษฐกิจชายแดนเสริมความแข็งแกร่งให้ผู้ประกอบการ SME และเพิ่มมูลค่าสินค้าไทยนี่คือวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลไม่ได้มองแค่เรื่องราคาถูกเพียงอย่างเดียว นางศุภจีย้ำว่า เราจะไม่หยุดแค่การจำหน่ายสินค้าเท่านั้น แต่จะช่วยยกระดับมาตรฐานสินค้าท้องถิ่น โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญาได้ร่วมส่งเสริมให้สินค้าของศรีสะเกษให้มีการขึ้นทะเบียน GI สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ เพิ่มเติมเพื่อสร้างมูลค่าและรายได้ให้กับเกษตรกรตัวอย่างสินค้า GI ที่โดดเด่นก็เช่นผ้าไหมมัดหมี่ ไก่ย่างเขาสวนกวาง หรือข้าวหอมมะลิทุ่งกุลังห้องให้การขึ้นทะเบียน GI จะช่วยสร้างความแตกต่างและเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าได้อย่างมาก ปัจจุบันสินค้า GI ของจังหวัดสร้างรายได้กว่า 4,500 ล้านบาทแล้วถือเป็นรายได้ที่กลับไปสู่พี่น้องชาวศรีสะเกษอย่างแท้จริง นางศุภจีจึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนในจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมเลือกซื้อสินค้าคุณภาพในราคาประหยัดจากโครงการมหกรรมธงฟ้าซึ่งกระทรวงพาณิชย์ได้คัดสรรมาอย่างดี สำหรับงาน มหกรรมธงฟ้าเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนจังหวัดศรีสะเกษนั้นภายในงานมีการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคราคาประหยัดกว่า 1,000 รายการครอบคลุม 10 หมวดสินค้าลดราคาสูงสุดถึง 60% อาทิบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องซอสปรุงรสน้ำยาซักผ้าเครื่องครัวเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องแต่งกายรวมถึงสินค้าชุมชนจากจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดชายแดนอีก 6 จังหวัดโดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17-19 ตุลาคม 2568นอกจากนี้ยังมีสินค้าไฮไลท์ในราคาพิเศษทุกวันเช่นไข่ไก่เบอร์ M แผงละ 80 บาท น้ำตาลทรายกิโลกรัมละ 20 บาท น้ำมันพืชปาล์มขวดละ 40 บาท และข้าวหอมมะลิ 5 กิโลกรัม ถุงละ 120 บาท รวมถึงสินค้าผลไม้จากกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่นำมาจำหน่ายในราคาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเรียกได้ว่าคุ้มค่าสุดๆภายในงานยังมีการนำเสนอสินค้า GI และผลิตภัณฑ์ชุมชนที่โดดเด่นมีศักยภาพจาก 7 จังหวัดชายแดนไทย กัมพูชาที่ได้รับการพัฒนาและยกระดับภาพลักษณ์ภายใต้ความร่วมมือของกรมการค้าภายในกรมทรัพย์สินทางปัญญาและกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศโดยจับคู่ผู้ประกอบการกับนักออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์และเรื่องราวของสินค้าให้มีความน่าสนใจพร้อมผลักดันเป็นของขวัญของฝากช่วงเทศกาลปลายปี ตัวอย่างสินค้าที่ร่วมพัฒนาได้แก่ผ้าไหมเก็บบ้านเมืองหลวงและไก่ย่างไม้มะดัน จังหวัดศรีสะเกษข้าวหอมมะลิดินภูเขาไฟและผ้าไหมมัดหมี่ซิ่นตีนแดง จังหวัดบุรีรัมย์เนื้อโคขุนและข้าวหอมมะลิ จังหวัดสุรินทร์ น้ำปลาตราสามกระต่าย จังหวัดตราด ผ้าขาวม้ามาลายกรและงานจักสานไม้ไผ่หุ้มเซรามิก จังหวัดสระแก้ว ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปลาหมูยอข้าวหอมมะลิจากกลุ่มนาแปลงใหญ่ จังหวัดอุบลราชธานี และเสื่อสุริยา จังหวัดจันทบุรี ซึ่งล้วนเป็นสินค้าที่สะท้อนเอกลักษณ์ท้องถิ่นและมีศักยภาพในการพัฒนาเชิงพาณิชย์ต่อไป คำถามชวนคิด คุณคิดว่าโครงการธงฟ้าสามารถแก้ปัญหาค่าครองชีพแพงได้อย่างยั่งยืนหรือไม่ หรือเป็นเพียงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แล้วสินค้า GI ของไทยมีศักยภาพที่จะแข่งขันในตลาดโลกได้มากน้อยแค่ไหน มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันครับ